สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจนณรงค์ กระแสครับ เรียนแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ครับ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้ผมจะมาต่อวงจร H bridge Control Speed DC Motr ควบคุมด้วย Arduino R3 ครับ ครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ บอร์ด Arduino ครับ นะครับ แล้วก็ USB ครับ วงจร H bridge ครับ Volume 10K โอห์มหรือว่าตัวต้านทานปรับค่าได้ครับ สาย jumper ครับ อะแดปเตอร์ไฟ 12 โวลต์ครับ DC Motor ครับ ไขควงครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับ ครับ ต่อไปในการต่อวงจรนะครับ นะครับ in 1จากนะครับวงจร H bridge นะครับ เราจะทำการไปต่อเข้าที่นะครับขาที่ 8 ของนะครับ เข้าต่อที่ขาที่ 8 ของนะครับบอร์ด USB นะครับ บอร์ด USB นะครับผม ครับ เข้าที่ขาที่ 8 ของบอร์ด USB นะครับ นะครับ ต่อไปครับ in 2ครับ in 2นะครับ in 2นะครับ ครับ เราจะต่อ in 2นะครับ จาก H bridge นะครับ ไปเข้าที่นะครับขาที่ 9 ของบอร์ด USB นะครับ บอร์ด Arduino นะครับผม ครับ จาก in 2ไปเข้าที่ขาที่ 9 ของบอร์ด Arduino นะครับ ครับ นะครับ input 1 input 2นะครับ เป็นการควบคุมของมอเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการนะครับต่อช่องพันวิท พันเอาไงไม่เอาไงเลยโอ้ยแม่งเสียดายแต่ว่า ครับ ต่อไปครับช่องพันวิทมอสของวงจร H bridge นะครับ จะไปเข้าที่สายที่ 3 ของ Arduino นะครับ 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 ทำการต่อนะครับ ช่องที่3ของ Arduino นะครับ ครับผม ครับ ต่อไปเราจะทำการต่อกาวนะครับผม ต่อกาวนะครับ ครับมาลงที่กาวของ Arduino นะครับบอร์ด Arduino นะครับ ครับ ต่อไปครับเราจะทำการต่ออะแดปเตอร์ไฟ 12 โวลต์นะครับผม นะครับ สายสีแดงนะครับเราสายสีแดงเรากำหนดเป็นไฟบวกสายสีดำเรากำหนดเป็นไฟลบนะครับ เราก็สามารถเราจะทำการต่อนะครับ ครับ ต่อไปครับเป็นการต่อ volume นะครับ 10K โอห์มนะครับผมนะครับสายที่1นะครับก็คือสายสีน้ำเงินนะครับ จะมาต่อเข้าที่กาวของบอร์ด Arduino นะครับผม บอร์ด Arduino นะครับ ครับต่อไปครับสายที่2นะครับก็คือสีดำนะครับจะมาเข้าที่ A0 หรืออนาล็อกของบอร์ด Arduino นะครับ นะครับผมครับต่อไปสายสีส้มนะครับ จะไปเข้าที่ 5 โวลต์ของบอร์ด Arduino ครับ ครับ ต่อไป จะเป็นการอธิบายโค้ดนะครับผมนะครับ บรรทัดที่1นะครับ define port pin นะครับ A0 ก็คือ analog นะครับ สัญญาณ analog ที่มาจาก volume 10K โอห์มนะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่3ถึงบรรทัดที่5ครับจะบอกถึง ช่อง Arduino ครับนะครับ บรรทัดที่3นะครับ input 1 จากวงจร H-bridge จะมาเข้าที่นะครับ ขาที่ 8 ของ Arduino นะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่4นะครับ ก็คือ input 2 จากวงจร H-bridge นะครับจะมาเข้าที่ขาที่ 8 ของ Arduino นะครับ ต่อไปครับ บรรทัดที่ 4 นะครับ input 2ครับขั้นตอนต่อไปผมจะเป็นการอธิบายโค้ดนะครับผมนะครับ บรรทัดที่ 1 ก็คือนะครับ define port pin A0 ก็คือนะครับ analog สัญญาณ analog ที่มาจาก นะครับ volume 10K โอห์มนะครับ ครับผม ต่อไปครับ บรรทัดที่ 3 ถึงบรรทัดที่ 5 ก็คือช่อง Arduino นะครับ นะครับ บรรทัดที่ 3 นะครับก็คือ in 1 จากวงจร H bridge จะมาเข้าที่ 8 นะครับของช่อง Arduino นะครับผม นะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ 4 in 2 จากวงจร H bridge จะมาเข้าที่ขาที่ 9 ของ บอร์ด Arduino นะครับ ต่อไปครับ บรรทัดที่ 5 นะครับ สัญญาณ พันวินมอสนะครับ จากวงจร H bridge จะไปเข้าที่ ขาที่ 3 ของ Arduino ครับ
เบอร์ 33เหมือนแม่งกองหลังขี้กาก
ครับผมจะพาไปดูโค้ดต่อนะครับ
มีร้านอาชีพแบบที่เป็นตะยานจริง แล้วบอกสันดาน
ครับ ผมนะครับ
บอกมอดกับคน
บรรทัดที่
แม่ง
31 นะครับ ก็คือ Motor Forward นะครับ ก็คือหมุนตามก็จะป้อนหมายเลข 1 เข้าไป Input 1 ก็จะเป็น High นะครับ ส่วน Input 2 ก็จะเป็น Low นะครับผม ต่อมาครับ บรรทัดที่ 38 นะครับ Motor Backward นะครับ Input 2 นะครับ Motor Backward ก็คือการหมุนกลับนะครับ เราจะกำหนดไว้เป็นเลข 2 นะครับ ครับ เราจะป้อนนะครับ Serial Motor นะครับ เข้าไปนะครับผม ต่อไปนะครับ บรรทัดที่ 39 และ 40 นะครับ บอกถึงการนะครับ การป้อน low กับ high นะครับ Input 1 เป็น low Input 2 เป็น high นะครับ
ก็เรียน
ต่อไปครับ บรรทัดที่ 45 นะครับ Stop Motor Push จะใช้เป็นเลข 0 นะครับ ก็จะเป็น low หมดนะครับ ก็คือจะหยุดทำงานของวงจรมอเตอร์หมดเลยนะครับ
อ่ะ
ครับ ต่อไปนะครับเราจะ
บอกคนเองว่าเมื่อ
ทำการป้อน
คูลิบาลีโฉกเขาว่าแมงตำสอง
ดิจิตอลมอเตอร์เข้าไปนะครับ เราไปกดที่นะครับ Serial Motor นะครับ
คูลิบาลีแมงเร็วซ้ำโคเมนเลยว่ะ
ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
มันเร็วเร็วกว่าอีก
เราจะทำการนะครับ
บางคนว่านะ
กดเลข 1 นะครับ กดเลข 1 นะครับ ครับ แล้วกด Enter ลงไปนะครับ ครับ นะครับ ไฟนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดเป็นสีส้มนะครับผม ครับ นะครับ ต่อไปครับ เราจะทำการนะครับ กดเลข 2 นะครับ แล้วก็ Enter เหมือนเดิมครับ ครับ
เลข110
นะครับ ไฟตรงนี้ก็จะติดเป็นสีแดงนะครับผม ครับ ขออธิบายเพิ่มนะครับ LED สีเหลืองก็คือนะครับ นะครับ การนะครับ คือการหมุนกลับนะครับ ส่วน LED สีแดงติดนะครับ ก็คือ การ backward นะครับ ครับนะครับ ต่อไปครับเราจะป้อนศูนย์เข้าไปนะครับ ป้อนศูนย์เข้าไปแล้วกด Enter นะครับ ครับผมก็คือนะครับ ไฟจะไม่ติดเลยนะครับก็คือนะครับ Stop Motor พูดนะครับก็จะไม่มีไฟติดเลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับไฟสีแดงแล้วก็ไฟสีเหลืองจะไม่ติดนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการต่อมอเตอร์นะครับ
เราไม่อยากได้ มอเตอร์บุรี
ครับต่อไปครับเราจะมาป้อนสัญญาณเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ เราจะป้อนหมายเลข1ครับ แล้วกด
มึงเดอะบอยก็มีสองตัวแล้ว ก็
ครับผม ครับ เราก็ป้อนเข้าไปแล้วนะครับมอเตอร์หมายเลข1ก็คือนะครับการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับผม
300
ครับ ต่อไปครับเราจะป้อนหมายเลข2เข้าไปนะครับ กดเลข2นะครับไปกด enter เลยนะครับผม
ไม่
ครับ ครับเราก็ป้อนหมายเลข2เข้าไปนะครับ สังเกตได้ว่านะครับมอเตอร์จะหมุนนะครับ ครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็คือมันจะหมุนช้าลงนะครับ ดูการทำงานของมอเตอร์นะครับ ครับ เราสามารถนะครับ ปรับความเร็วได้ตามนะครับ volume ได้นะครับก็คือนะครับนะครับสามารถปรับได้นะครับโอเคความเร็วความช้านะครับสามารถปรับได้นะครับ ครับ ทำได้ตาม volume นะครับ ครับผม
วันพฤหัสจั่งซี้นะ
นะครับต่อไปครับ ถ้าเราทดลองนะครับโดยการป้อนเลข0ลงไปนะครับ นะครับ ครับจะสังเกตได้ว่ามอเตอร์นะครับจะหยุดทำงานนะครับก็คือเราป้อนเลข0ลงไปนะครับผม ครับ ครับ เราจะทำการนะครับป้อนเลข1เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มอเตอร์ทำงาน
รหัสลูกค้า
ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
มีหลายตัว ซึ่งที่เขา
นะครับโดยสังเกตว่าจะทำงานนะครับ
เอ้ยไปพอ ใช่ละ
ครับ ต่อไปผมจะพาไปดูโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับ
บ่ได้ก็ได้ ใจจริงอยากได้ปันไดครบเซ็ตก็เลยเซ็ต
นะครับ
เออ แล้วก็อันนั้นมั้งเลกาสเปนแล้วมั้งเนาะ
ครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับการทดลองนะครับ ต่อวงจร H bridge นะครับ Control Speed DC Motor ควบคุมด้วย Arduino R3 ครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์วิสัทสัญญาครับที่ให้ความรู้คำแนะนำแก่นักเรียนครับ แล้วก็ขอบคุณตากล้องครับที่ถ่ายคลิปให้ครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ